สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาพบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องนะครับผมสวบมับนะครับผม นะครับผมวันนี้เราจะมากินขนมจีนกันนะนี่ดูขนมจีนนะ ขนมจีนน้ำยากะทินะครับผมก็มีผักนะครับต่างๆนานานะ โอเคมากินกันนะ ขนมจีนแซ่บๆเลยนะ คำแรกครับ นี่นะครับภรรยาครับ นี่
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวนะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ <laughs> ข้าวปุ้นนะ อีสานเรียกข้าวปุ้นเนาะ
น้ำยากะทิปลา
โคตรอร่อยอ่ะ เป็นน้ำยาทำเองนะครับ กะทิใส่ปลานะครับ แล้วก็ใส่เลือดไก่ลูกชิ้นปลา กินกับผักกระถินถั่วฝักยาว คนโคราชเด้อ ชอบกินเด้อผักกันเนี่ย แตงอยู่ไหนนะ ไปคำใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้อร่อย อร่อยทั้งหมดเนาะ ขนมจีน ดีดเข้าตาซะ รดน้ำ แรงด้วย กินสายนะครับเหงื่อเลย เหงื่อออกเนาะส่วนใหญ่กินอยู่หลังร้าน <laughs> หลังร้านตัดผมนะครับ ตัวยาว โอ้ ตามด้วยเลือด พูดได้คำเดียว สุดอะ โรยพริกผงลงไปนะครับตอนแรกเพิ่มความเผ็ดนะ ผมก็เป็นคนโคราชนะครับ คนโคราช ก็ออกสำเนียงประมาณนี้แหละนะครับผม คนโคราชชอบกินน้ำยากะทินะครับ ผักแบบ ผักกาด กินเนี่ย มันกะทิมากอ่ะ ลูกชิ้นปลา ก็เลยได้ยินเสียง คนอยู่ข้างๆกินนะ ชุบจับชุบจับเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะ กินด้วยกัน2คนนะครับ กับแฟน เอาอย่างให้ดีเด้อ ต้องมี
ไม่มีขายค่ะ
เม็ดมันเนาะ กิน
หาแล้วเมื่อเช้ารอบตลาดเลย
แฟนบอก เขาไม่มาขาย กินปลา เลือด กินกันครับ ผมว่า พูดคำเดียวเลย สุดอ่ะ ผมกินไม่หมดหรอกนะครับผม เต็มที่ผมกินได้แค่ครึ่งโลนะครับผมทุกคลิปผมจะกินไม่หมดนะครับ กินพอให้เรารู้ว่ามันอร่อยนะครับแล้วก็อิ่มเราเท่านั้นแล้วไม่ฝืนนะครับผม ตัวน้ำ นะครับอิ่มแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยผมจะกินทุกคลิปผมจะกินไม่หมดหรอกนะครับผม นะผมจะกินแค่พออิ่มให้รู้รสว่าอร่อยนะครับผม ลองไปทำกินดูนะครับผม เดี๋ยววันหลังนะครับจะถ่ายทำช่วงขั้นตอนและวิธีการทำให้ด้วยนะครับผมเผื่อใคร อยากจะทำตามนะครับผม นะเป็นสูตรของโคราชนะอร่อยมากนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมในช่องสวบมับของช่างนิกด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีอะไร ดีๆนะครับผมช่างนิกจะเอา มาสู่พี่ๆน้องๆกินเหมือนเดิมนะครับผมเผื่อพี่ๆน้องๆแบบกินข้าวไม่ได้นะครับเข้ามาดูช่างนิกแล้วอาจจะกินข้าวอร่อยขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเมนูแปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม โอเควันนี้ก็ช่างนิกลาไปก่อนนะครับผมโอเคไว้เจอกันนะครับผมคลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับ